ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลายอาจารย์ส่งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็ทยอยลงให้ นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหกสี่ สองเจ็ดหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออก สี่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายสิได้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นให้มาอันบ่ครับ ชุดวินนะครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม ครับออกเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่เด้เนาะพอเตรียมก็ได้เว้าอยู่ว่าคันมักกะจับเอาเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับ ก็ปรากฏว่าเลขออกเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง ครับ ครับเป็นชุดวินเข้าเบิดก็เข้าเต็มๆเลยเนาะครับเนาะจับเบิดกูโต เจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆเลย นะครับ เอามื้อนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้อง ครับเตรียมผ้ามาตามต่อนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ เดี๋ยวชุดเตรียมเพิ่นกันนะพี่น้องเด้อโอ้เดี๋ยวมัน ห้ากับหกคือเก่าพี่น้อง ครับเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกนะครับ ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้อง แต่เพิ่นจับให้กะ คือเก่าพี่น้องบ่หลายหกหางคือเก่า นะครับ ก็มี วันที่ผ่านมามันจับให้หกชุดเนาะ เจ็ด เจ็ดสี่ ว่าแม่นแม่นบ่ละเจ็ดสี่ เจ็ดห้า โอ้ยพ่อแต้มเขียนผิดพี่น้อง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ นะครับ แปดห้านี่เออ เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดห้าอืม เขียนยากเว้ยงวดนี้พี่น้อง แปดหกเออ เก้าห้า อืมเก้าหกเขียนยาก <laughs> ต้องเตรียมขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง หกหางพี่น้อง แต่เพิ่นเน้นให้สี่หางนะพี่น้องเด้อ มันแม่นแม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอเพิ่นเน้นที่ห้ากับหก สี่เพิ่นบ่เอา อืม ถึกแล้วล่ะ ครับ หกหางคือเก่าพี่น้อง เก้าห้าเก้าหก แปดห้าแปดหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเออถือแล้วล่ะพี่น้องสี่เพิ่นบ่จับนะครับเด้อแต่ว่าคัน เอฟ ซี มักก็เอา เก้าสี่ แปดสี่ เจ็ดสี่ยังประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ อ้าวพ่อแต้มก็ขอให้เข้าปังๆเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเพิ่นก็คันจับเบิดก็สิมีเก้าชุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่พ่อแต้มจับให้นำบ่พี่น้อง มันก็สิเป็นเก้าหางนี่พี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ละ เอฟ ซี มักก็เอาครับเจ็ดสี่แปดสี่ เก้าสี่ นะครับ อ้าว แต้ม มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่เออเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม